ถ้าคนที่คุณรักทำร้ายหัวใจคุณจนแตกสลาย แต่วันหนึ่งเขากลับมาขอให้คุณให้อภัย คุณจะเลือกอะไรระหว่างเดินหนีไปหรืออยู่เพื่อให้อภัยเขา เสียงหญิงสาวเอ่ยเบาๆท่ามกลางเสียงฝนตก ฉันเลือกให้อภัยเพราะคิดว่าความรักจะเปลี่ยนเขาได้ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าการให้อภัยของเธอครั้งนั้น จะนำพาไปสู่เรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด และความลับบางอย่างที่เราจะเปิดเผยในค่ำคืนสุดท้ายฝนตกหนักในค่ำคืนนั้น เสียงฝนกระทบหลังคาบ้านไม้ดังต่อเนื่อง แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างทำให้เธอเห็นเงาของตัวเองในกระจก น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา โทรศัพท์ในมือยังคงเปิดแชทที่เธอไม่อยากเชื่อสายตา ข้อความหวานระหว่างสามีกับผู้หญิงอีกคน คำพูดที่เธอเคยได้ยินจากปากเขา ตอนนี้กลายเป็นคำที่เขาส่งให้คนอื่นแทน เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า กลิ่นน้ำหอมของเขายังติดอยู่บนหมอน กลายเป็นกลิ่นที่ทำให้เธอเจ็บปวดทุกครั้งที่สูดหายใจ เธอเดินช้าๆออกจากห้อง เสียงฝนยังดังอยู่ข้างนอกแต่ในหัวของเธอกลับเงียบงัน เธอเห็นเขานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารมือถืออยู่ในมือ เขาเงยหน้าขึ้น แววตาของเขามีทั้งความกลัวและความสับสน แต่เธอไม่ได้ตะโกนไม่ได้ร้องไห้อีก เธอเพียงถามเสียงเรียบ ผู้หญิงคนนั้นคือใคร เขานิ่งเงียบ แค่ความเงียบนั้นก็เหมือนคำสารภาพ หัวใจของเธอปวดร้าวแต่แปลกที่น้ำตาไม่ไหลอีก ร่างกายของเธอสั่นแต่เสียงของเธอกลับมั่นคง ฉันไม่อยากเสียเธอ เขาพูดเบาๆเหมือนคนสิ้นหวัง เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝนและกลิ่นดินชื้นเข้าปาก เธอตอบเขาเพียงคำเดียว ฉันให้อภัย แววตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ราวกับไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงพูดเช่นนั้น แต่ในใจของเธอมันไม่ได้คือการยอมแพ้ คืนต่อมาเธอตื่นกลางดึก เสียงฝนเงียบไปแล้วแต่เสียงบางอย่างกลับดังขึ้นแทน เสียงฝีเท้าเบาๆในครัว เธอเดินลงไปช้าๆ แสงไฟจากตู้เย็นส่องให้เห็นเงาของใครบางคน เขานั่งอยู่ตรงนั้นก้มหน้ามองโทรศัพท์อีกครั้ง เธอหยุดนิ่งอยู่ตรงบันได ลมหายใจของเธอขาดห้วง หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม แต่ครั้งนี้มีบางอย่างในสายตาของเธอที่เปลี่ยนไปเธอยืนอยู่ในความมืด มองเห็นเพียงแสงสีน้ำเงินจากหน้าจอโทรศัพท์ที่สะท้อนบนใบหน้าของเขา มือของเธอเย็นเฉียบแต่หัวใจกลับร้อนวูบขึ้นมา เขาไม่รู้ว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้น นิ้วของเขาเลื่อนบนหน้าจออย่างเบามือ ชื่อของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง ความเงียบในบ้านหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กติ๊กช้าและชัด เธอก้าวลงจากบันไดทีละก้าว พื้นไม้ส่งเสียงเอียดเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นเธอ ยังคุยกันอยู่เหรอเสียงของเธอแผ่วแต่คม เขารีบวางโทรศัพท์ลงเหมือนเด็กที่ทำผิดแล้วถูกจับได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นเขาพูดอย่างติดขัด เธอเดินเข้าไปใกล้ ทุกก้าวคือแรงสั่นสะเทือนในอกของเขา กลิ่นฝนที่ยังค้างในอากาศผสมกับกลิ่นชาเย็นที่ยังไม่ทันจิบหมด ฉันบอกแล้วว่าให้อภัยเธอพูดช้าๆแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันลืม เขาก้มหน้าไม่กล้าสบตา เธอยื่นมือไปหยิบโทรศัพท์จากโต๊ะ หน้าจอยังเปิดอยู่มีข้อความที่เขาเพิ่งส่งออกไป เธออ่านข้อความนั้นเงียบๆเป็นคำว่าคิดถึง เขาเอื้อมมือจะคว้าโทรศัพท์กลับ แต่เธอหันไปมองด้วยสายตานิ่งเย็นจนเขาหยุด คิดถึงใคร เธอถามเบาๆแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขานิ่งเงียบอีกครั้ง ในดวงตาของเขาเริ่มมีน้ำตา ผมขอโทษผมแค่ยังตัดใจจากเธอไม่ได้ เธอหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ความสุข แต่มันคือเสียงของคนที่ขาดแรงจะเจ็บอีก เธอวางโทรศัพท์ลงช้าๆฉันให้อภัยเพราะไม่อยากแบกความเกลียดไว้ในใจ แต่ถ้าเธออยากไปก็ไปเถอะ เขาเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ผมไม่อยากเสียเธอจริงๆ เธอไม่พูดอะไร เดินผ่านเขาไปช้าๆแสงจากตู้เย็นยังคงส่องสลัวอยู่ในครัว หลังจากคืนนั้นเขาพยายามทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ เขาหยุดติดต่อกับผู้หญิงคนนั้น เขาทำอาหารเช้าให้เธอทุกวัน เขาพูดคำว่ารักซ้ำๆจนมันกลายเป็นเสียงที่เธอแทบไม่รู้สึกอะไรอีก แต่บางสิ่งในใจของเธอไม่เหมือนเดิม ตอนเธอยิ้มมันไม่ถึงตาอีกต่อไป ตอนเขาจับมือเธอกลับรู้สึกเย็นชา คืนหนึ่งเขากลับมาบ้านช้าอีกครั้ง เธอรออยู่ที่โต๊ะอาหารเหมือนเดิม ไฟในบ้านเปิดเพียงดวงเดียวทำให้เงาของเขายาวเหยียดบนพื้น ไปไหนมา เธอถามเรียบๆเขาตอบว่าทำงานล่วงเวลา แต่กลิ่นน้ำหอมแปลกๆที่ติดเสื้อ บอกความจริงมากกว่าคำพูดของเขา เธอมองเขานิ่งๆหัวใจของเธอไม่เจ็บอีกแล้ว มีเพียงความว่างเปล่าที่ค่อยๆกัดกินข้างใน เธอรู้ไหมเธอพูดช้าๆความให้อภัยมันไม่ใช่ของฟรี เขามองหน้าเธอ สายตาเริ่มสั่นไหว หมายความว่ายังไง เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินไปเปิดลิ้นชักหยิบซองเอกสารสีขาวออกมา บนซองมีคำว่าอย่า เขาชะงักไปเหมือนโลกหยุดหมุน เธอวางซองนั้นตรงหน้าเขา ฉันให้อภัยแล้วและตอนนี้ฉันให้อิสระด้วย เขายกมือสั่นๆขึ้นแตะซอง น้ำตาเริ่มไหลอย่างเงียบงัน เธอมองภาพนั้นโดยไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำพูดใดๆแต่ในดวงตาของเธอกลับมีประกายบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นประกายของคนที่เพิ่งกลับมารักตัวเองอีกครั้ง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้งนอกหน้าต่าง และในความเงียบของค่ำคืนนั้นมีเพียงเสียงหัวใจของใครคนหนึ่งที่เริ่มเต้นอย่างมีอิสระอีกครั้ง เธอยืนมองสายฝนที่ตกลงมาจากขอบหลังคา เม็ดฝนไหลผ่านกระจกหน้าต่างเป็นเส้นยาว แสงฟ้าผ่าฉายแสงวาบลงบนใบหน้าที่นิ่งสงบของเธอ เสียงเปิดประตูเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขายังถือซองเอกสารที่เธอวางทิ้งไว้ เราจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ เสียงของเขาแผ่วเบาแทบจะกลืนหายไปกับเสียงฝน เธอหันกลับมามอง สายตาของเธอไม่เย็นชาอีกต่อไป แต่มันนิ่งลึกและแน่วแน่ บางอย่างพังแล้วมันซ่อมได้ เธอพูดช้าๆ แต่บางอย่างถึงซ่อมได้ก็ไม่เหมือนเดิม เขาเดินเข้ามาใกล้ น้ำตาในดวงตาของเขาไหลเงียบๆ ผมสัญญาผมจะเปลี่ยนทุกอย่างจะทำให้เธอเชื่ออีกครั้ง เธอส่ายหน้าเบาๆ เธอไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อฉันอีกแล้ว เพราะสิ่งที่ฉันต้องการคืออิสระจากความเจ็บปวด เขาทรุดลงนั่งบนพื้น มือกำซองกระดาษแน่น เสียงร้องไห้ของเขาสั่นสะเทือนอยู่ในอากาศที่เย็นชื้น เธอเดินไปหยิบร่มจากมุมห้อง ถือกระเป๋าใบเล็กที่เตรียมไว้ตั้งแต่หลายวันก่อน รองเท้าหนังนิ่มสีขาวคู่เดิมอยู่ใกล้ประตู เธอจะไปไหน เขาถาม น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอหันไปยิ้มบางๆ ไปหาชีวิตที่ฉันลืมไว้ เสียงประตูเปิดออก ลมฝนพัดเข้ามาเปียกปลายผมของเธอ เธอก้าวออกไปโดยไม่หันกลับมามองอีก เขานั่งอยู่ในบ้านที่เงียบงัน เสียงฝนกระทบหลังคาเหมือนคำตัดพ้อจากฟ้า บนโต๊ะยังคงมีถ้วยชาที่เธอชงไว้แต่ไม่ได้ดื่ม กลิ่นหอมของมันยังอวนอยู่ แต่ไม่มีใครอีกแล้วที่จะกลับมานั่งฝั่งตรงข้าม เวลาผ่านไปหลายวัน เขาตื่นขึ้นในเช้าวันหนึ่ง มองเห็นแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีครีม บนโต๊ะมีรูปถ่ายเก่าของเขาและเธอ ภาพในวันที่ทั้งคู่ยังยิ้มให้กันอย่างจริงใจ เขายกภาพนั้นขึ้นดูมือสั่นเล็กน้อย ในใจของเขาเริ่มเต็มไปด้วยคำถาม ว่าเพราะเหตุใดสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิต ถึงกลายเป็นสิ่งที่เขาทำลายเองด้วยมือ เขาออกจากบ้านเดินตามถนนที่เปียกฝน หยดน้ำกระเด็นขึ้นมาเปื้อนปลายกางเกง เขามองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งถือร่มเดินอยู่ไกลๆ หัวใจของเขาสะดุดวูบ ร่างนั้นคล้ายเธอเหลือเกิน แต่เมื่อเดินเข้าใกล้กลับพบว่าไม่ใช่ เขายืนอยู่กลางถนน สายฝนตกพรำลงมาอีกครั้ง ลมหายใจของเขาหนักและช้า เขาเงยหน้ามองฟ้า รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในอกถูกทิ้งไว้ตลอดกาล ในอีกเมืองหนึ่ง เธอนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆริมทะเล เสียงคลื่นซัดเบาๆเข้าฝั่ง เธอวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะไม้ ลมทะเลพัดกลิ่นเค็มอ่อนๆเข้ามา เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เธอรู้สึกว่าได้หายใจด้วยตัวเองจริงๆเสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆบนโต๊ะ เธอหยิบขึ้นมาดูเห็นชื่อของเขาแสดงบนหน้าจอ ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย แสงแดดสะท้อนบนหน้าจอจนแทบมองไม่เห็นข้อความ แต่เธอยิ้ม และวางโทรศัพท์ลงโดยไม่กดรับ เสียงคลื่นยังซัดเข้าหาฝั่ง เธอมองไปที่ขอบฟ้า รอยยิ้มของเธอชัดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นจากน้ำ มันคือรอยยิ้มของคนที่เพิ่งพบตัวเองอีกครั้ง รอยยิ้มที่ไม่มีใครคืนได้อีกแล้ว แต่อยู่ในเงาอีกฟากของท้องทะเล เขายังคงนั่งอยู่ในความว่างเปล่า มองรูปถ่ายใบเดิมที่ซีดจางไปทุกวัน เขาพึมพำชื่อของเธอเบาๆ แต่เสียงคลื่นกลบทุกอย่างจนเหลือเพียงความเงียบ ในความเงียบนั้น มีเพียงความจริงข้อเดียวที่เขาเข้าใจในที่สุด ว่าความรักเมื่อมันถูกทำร้ายจนหมดใจ ต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกเลยเขานั่งอยู่ตรงระเบียงบ้าน มองดูภาพพระอาทิตย์ตกที่ค่อยๆลับขอบฟ้า แสงสีส้มสะท้อนบนพื้นไม้เก่าเงาของเขายาวเหยียดไปจนถึงปลายผนัง ในมือยังคงถือรูปถ่ายใบนั้น ภาพของเธอในชุดเดรสสีขาวกำลังหัวเราะท่ามกลางทุ่งดอกไม้ รอยยิ้มที่เขาเคยเห็นทุกวัน ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงภาพในความทรงจำ เสียงนกในยามเย็นแผ่วเบา แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของอดีต เสียงหัวเราะของเธอ เสียงเรียกชื่อของเขา เสียงทะเลาะที่จบลงด้วยน้ำตา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆเริ่มเคลื่อนเข้ามาอีกครั้ง กลิ่นฝนเริ่มลอยมาแตะจมูก เหมือนฟ้าจะร้องให้แทนหัวใจของเขา เขาลุกขึ้นเดินเข้าบ้าน มองรอบๆห้องที่เธอเคยจัดอย่างเป็นระเบียบ โต๊ะไม้ที่เธอชอบวางดอกไม้สด ตอนนี้ว่างเปล่ามีเพียงแจกันที่ไร้กลิ่นและสี เขาเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า ในนั้นยังมีผ้าพันคอผืนหนึ่งที่เธอลืมไว้ กลิ่นของเธอยังคงติดอยู่จางๆ เขายกมันขึ้นแนบหน้าสูดกลิ่นนั้นอย่างคนสิ้นหวัง ความทรงจำหลั่งไหลเข้ามาเหมือนคลื่น คืนที่เธอนอนหลับบนไหล่ของเขา วันที่เธอยิ้มทั้งน้ำตาในวันที่เขาสารภาพผิด วันที่เธอพูดว่าฉันให้อภัย เขาทรุดลงนั่งกับพื้น หัวใจของเขาเหมือนถูกบีบจนแน่น น้ำตาไหลลงบนผ้าพันคอผืนนั้น เขารู้ในวินาทีนั้นว่า เธอไม่ได้จากไปเพราะหมดรัก แต่เพราะเธอเลือกจะรักตัวเองมากกว่าที่จะเจ็บต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือน เขาเริ่มทำงานมากขึ้นพยายามกลบช่องว่างในชีวิต แต่ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนทุกค่ำคืนเมื่อกลับบ้าน ความเงียบก็ยังคงต้อนรับเขาเหมือนเดิม จนวันหนึ่งเขาได้รับจดหมายซองเล็กๆไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงลายมือที่เขาจำได้ดี เขารีบเปิดออก กระดาษข้างในมีแค่ประโยคเดียว ขอบคุณที่เคยรักฉันแม้มันจะไม่สมบูรณ์ เขาอ่านซ้ำอีกหลายรอบ หัวใจของเขาเจ็บแต่กลับอบอุ่นในเวลาเดียวกัน วันต่อมาเขาขับรถไปยังทะเลเมืองเล็กๆที่ซึ่งเธอเคยบอกว่าอยากไปใช้ชีวิตอย่างสงบ ลมทะเลพัดแรงผมของเขาปลิวสะบัด คลื่นซัดเข้าชายหาดอย่างไม่รู้จบ เขายืนอยู่ตรงนั้นมองไปไกลสุดสายตา มีหญิงคนหนึ่งเดินอยู่ริมทะเล เธอเดินช้าๆถือหมวกสานในมือ รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอส่องแสงภายใต้แดดอุ่น หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาอยากจะเรียกชื่อเธอ แต่ริมฝีปากกลับสั่นและเสียงไม่ออก หญิงคนนั้นหยุดเดิน หันมาทางเขา แสงอาทิตย์กระทบใบหน้าเธอ ใช่เธอคือคนเดิม เขาก้าวเท้าออกไปหนึ่งก้าว แต่กลับหยุด เพราะเห็นร่างชายอีกคนเดินมาหาเธอ ชายคนนั้นยื่นมือไปจับมือเธออย่างอ่อนโยน เธอหันไปยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่เขาเคยรู้จักดี รอยยิ้มที่เคยเป็นของเขา แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว เขายืนอยู่ตรงนั้นมองภาพทั้งคู่เดินจากไป หัวใจของเขาเหมือนแตกสลายอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีน้ำตา มีเพียงลมหายใจยาวๆที่ปล่อยออกมา ราวกับยอมรับทุกอย่างในที่สุด เขาหยิบซองจดหมายใบนั้นออกมาอีกครั้ง อ่านประโยคเดิมในแสงสุดท้ายของวัน ขอบคุณที่เคยรักฉันแม้มันจะไม่สมบูรณ์ เขายิ้มออกมาเบาๆ สายตาอ่อนโยนและสงบ เพราะตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการปล่อยให้คนที่เรารัก ได้มีความสุขแม้จะไม่ใช่กับเรา เสียงคลื่นยังคงซัดเข้าชายฝั่ง พระอาทิตย์ลับฟ้า และในเงาของค่ำวันนั้น หัวใจของชายคนหนึ่งได้เรียนรู้การให้อภัยอย่างแท้จริง พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า แสงสุดท้ายสะท้อนบนผิวน้ำสีทองแดง ลมทะเลพัดเบาๆพาเสียงคลื่นซัดเข้าชายฝั่งเป็นจังหวะ เขายืนมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่เงียบสงบ ดวงตาเขาไม่พร่าอีกต่อไป ไม่มีน้ำตาไม่มีความโกรธ มีเพียงความเข้าใจที่ค่อยๆซึมเข้ามาในใจ เหมือนเกลียวคลื่นที่ค่อยๆกลืนทรายอย่างอ่อนโยน เขาหยิบหินก้อนเล็กขึ้นมาจากพื้น ถือมันไว้ในมือมองมันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะขว้างลงไปในทะเล เสียง ต๋อม ดังแผ่วเบาแล้วคลื่นก็กลืนมันหายไป รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขา ลาก่อนและขอบคุณ เขาพึมพำกับสายลม คำพูดนั้นลอยหายไปในอากาศ แต่เหมือนทะเลได้ยิน เขาเดินกลับไปยังรถ บนถนนสายเล็กๆที่ทอดยาวเลียบชายฝั่ง ข้างทางมีต้นสนปลิวไหวตามแรงลม กลิ่นเกลือและดินชื้นยังติดอยู่ในอากาศ ระหว่างทางกลับเขาแวะที่ร้านกาแฟริมทะเล ร้านไม้เล็กๆที่เธอเคยพูดถึงในวันหนึ่ง เขาสั่งกาแฟดำหนึ่งแก้ว และนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่าง ฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ ไอฝนกระทบกระจกเป็นหยดกลมๆ เขามองออกไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเขียนอะไรบางอย่างในสมุด ผมของเธอมัดรวบหลวมๆ เธอใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวและยิ้มให้เด็กเสิร์ฟอย่างใจดี เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่รอยยิ้มนั้นอบอุ่นอย่างน่าประหลาด เขามองอยู่นาน หัวใจของเขาไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนเจอเธอ แต่มันกลับรู้สึกเบาสบาย เขายกกาแฟขึ้นจิบ รสขมของมันเข้มแต่นุ่มลึก เขาหลับตาสูดกลิ่นหอมแล้ววางแก้วลงช้าๆ เสียงเพลงจากเครื่องเล่นเก่าดังขึ้นเบาๆ เป็นเพลงเก่าๆที่เธอเคยชอบร้องตอนทำกับข้าว เขาหัวเราะเบาๆกับตัวเอง เหมือนจักรวาลกำลังหยอกล้อเขาอย่างอ่อนโยน ในขณะเดียวกันที่เมืองชายทะเลอีกฝั่ง เธอกำลังวาดภาพพระอาทิตย์ตกบนกระดาษ มือของเธอเต็มไปด้วยสี ริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้มจางๆ ชายคนที่อยู่ข้างเธอนั่งมองเธออย่างเงียบๆ ในแววตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มให้เขา วันนี้สวยเหมือนเดิมเลยนะ เธอกล่าว เขายื่นผ้าเช็ดมือให้ นิ้วของเขาแตะปลายนิ้วของเธอเบาๆ แววตาที่สบกันนั้นอบอุ่นแต่เรียบง่าย ไม่เร่าร้อนแต่มั่นคง เธอมองออกไปที่ขอบฟ้า ท้องฟ้ายามค่ำกำลังถูกย้อมด้วยแสงสุดท้ายของวัน เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงลมทะเลที่โอบล้อมตัวเอง ในความเงียบของค่ำคืนนั้น เธอนึกถึงเขาอดีตที่ยังคงอยู่ในใจ แต่ครั้งนี้ไม่มีความเจ็บอีกแล้ว มีเพียงคำขอบคุณที่แผ่วเบาในหัวใจ ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยรักกัน ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอเข้มแข็ง และขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอรู้จักคำว่าให้อภัยอย่างแท้จริง คลื่นซัดเข้าหาฝั่งอีกครั้ง ลมพัดปลายผมของเธอปลิวไปตามแรงลม ดวงดาวเริ่มปรากฏทีละดวงบนท้องฟ้า เธอยิ้มอย่างสงบ เหมือนคนที่ได้กลับบ้าน ไม่ใช่บ้านที่สร้างจากไม้และปูน แต่เป็นบ้านในหัวใจที่เธอสร้างขึ้นใหม่ด้วยตัวเอง ที่อีกฟากของโลก เขาเงยหน้ามองดาวดวงเดียวกัน และในแววตาของเขาไม่มีความเสียใจอีกแล้ว มีเพียงความสงบที่ค่อยๆเติมเต็มช่องว่างในใจ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดรูปถ่ายใบหนึ่งในอัลบั้มเก่า ภาพของเธอยิ้มให้กล้องท่ามกลางทุ่งดอกไม้สีเหลือง เขามองภาพนั้นอยู่นาน ก่อนจะกดลบอย่างช้าๆ มือของเขาไม่สั่นอีกต่อไป ในวินาทีนั้นเขารู้ว่า ความรักของเขาไม่หายไปไหน มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปร่าง จากการครอบครอง เป็นการปล่อยให้เธอมีความสุข เขาหลับตาปล่อยลมหายใจยาว รอยยิ้มแรกในรอบหลายเดือนค่อยๆปรากฏ และเมื่อเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ฟ้าก็ปลอดโปร่ง ดาวระยิบเต็มท้องฟ้า เสียงคลื่นยังคงดังอยู่ในระยะไกล แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงแห่งความเหงาอีกต่อไป มันคือเสียงของการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง และในใจของเขาและเธอ แม้อยู่คนละที่คนละเส้นทาง แต่ทั้งคู่ได้เรียนรู้บทเรียนเดียวกัน ว่าความรักแท้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไป แค่ยังมีความปรารถนาดีให้กัน ก็เพียงพอแล้วสำหรับการรักอย่างสมบูรณ์ คืนหนึ่งในต้นฤดูฝน สายลมเย็นจากทะเลพัดเข้ามาจนม่านขยับไหว เขาตื่นขึ้นกลางดึกจากเสียงฟ้าร้องไกลๆเสียงคลื่นซัดกระทบฝั่งสม่ำเสมอเหมือนจังหวะหัวใจที่สงบลง เขาลุกขึ้นเปิดหน้าต่างออก ไอฝนไหลเข้ามาแตะใบหน้า กลิ่นดินกลิ่นทะเลและกลิ่นเกลือผสมกันจนรู้สึกถึงชีวิตจริงอีกครั้ง เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ใกล้หน้าต่าง เปิดสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่เธอเคยให้ ปกสีฟ้าอ่อนเริ่มซีดไปตามกาลเวลา แต่ลายมือของเธอยังชัดเจนเหมือนเดิม จงให้อภัยไม่ใช่เพราะคนอื่นสมควรได้รับ แต่เพราะหัวใจเราควรได้พัก เขาอ่านซ้ำหลายรอบ จนรู้สึกเหมือนเสียงของเธอพูดอยู่ข้างหู น้ำตาไม่ได้ไหลแต่ดวงตากลับร้อนวูบ เขาหยิบปากกาขึ้นมา เขียนบันทึกต่อจากหน้าที่เธอเคยเขียนไว้ ฉันเข้าใจแล้ว การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันทำให้ฉันมีอนาคตที่ไม่ต้องหนีจากความทรงจำอีกต่อไป เขาปิดสมุดวางมันไว้บนโต๊ะ หันไปมองออกนอกหน้าต่างอีกครั้ง สายฟ้าแลบวาบเหนือทะเล แต่มันไม่ได้ทำให้เขากลัวอีกต่อไป ในวันรุ่งขึ้นเขาเก็บของใส่กระเป๋าใบเล็ก ไม่มีรูปถ่ายไม่มีของมีค่า มีเพียงสมุดบันทึกเล่มนั้นกับกุญแจบ้านหลังเล็กๆที่เธอเคยอยู่ เขาขับรถไปตามถนนเลียบชายฝั่ง ต้นไม้สองข้างทางเอนตามแรงลม เสียงคลื่นดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเมื่อมาถึงเขาจอดรถหน้าบ้านไม้สีขาวที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เงียบงัน กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นฝนโชยออกมาจากข้างใน เขาไขกุญแจเข้าไป เสียงประตูดังเอียดเบาๆเหมือนบ้านกำลังถอนหายใจ ฝุ่นจับบนเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น แต่บนผนังยังคงมีรูปเธอในกรอบไม้เล็กๆเธอกำลังหัวเราะท่ามกลางลมทะเล รอยยิ้มนั้นเหมือนมีชีวิต เขาเดินไปนั่งที่โซฟา วางสมุดบันทึกลงบนโต๊ะกลาง และมองรอบๆด้วยความรู้สึกเหมือนกลับบ้านอีกครั้ง เสียงฝนเริ่มตกลงมาอีกหน แต่ครั้งนี้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ เหมือนเธอยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกลมหายใจของบ้านหลังนี้ เขาลุกขึ้นเดินออกไปยังระเบียง มองทะเลที่เดือดพล่านจากพายุฝน แต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองไปสุดขอบฟ้า แสงสีทองของฟ้าผ่ากลับส่องให้เห็นบางสิ่ง สายรุ้งเล็กๆกำลังเริ่มปรากฏ แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุ เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่เพราะตลกแต่เพราะหัวใจมันพองโต มันคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน เขาเริ่มซ่อมบ้านหลังนั้น ทาสีใหม่ปลูกต้นไม้เล็กๆรอบบ้าน เปิดหน้าต่างทุกเช้าเพื่อรับแสงแดด เพื่อนบ้านเริ่มมาทัก มีเด็กๆมาวิ่งเล่นรอบรั้ว เสียงหัวเราะของพวกเขาเติมเต็มความเงียบที่เคยปกคลุม จนวันหนึ่งมีรถคันหนึ่งมาจอดหน้าบ้าน หญิงสาวคนหนึ่งลงจากรถ ผมยาวสลวยใส่ชุดเรียบง่าย เธอยกมือไหว้พร้อมรอยยิ้มสุภาพ ขอโทษค่ะนี่คือบ้านของคุณน้ำใช่ไหมคะ เขาสะดุดเมื่อได้ยินชื่อนั้น ชื่อของเธอผู้หญิงที่เขาเคยรัก หญิงสาวคนนั้นยื่นซองเอกสารให้ ฉันเป็นหลานของคุณน้ำค่ะเธอฝากไว้ก่อนจากไป เขารับซองมาอย่างระมัดระวัง มือสั่นนิดๆ หญิงสาวยิ้มแล้วโค้งลาก่อนจะเดินกลับขึ้นรถ เขามองซองสีครีมอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆเปิดออก ข้างในมีจดหมายเพียงฉบับเดียว ลายมือที่เขาจำได้ไม่มีวันลืม ถ้าวันหนึ่งจดหมายฉบับนี้ถึงมือเธอ แสดงว่าเราคงเดินกันมาคนละเส้นทางได้ไกลพอแล้ว ขอบคุณที่เธอเคยรักฉัน ขอบคุณที่เธอเคยให้อภัยฉัน และขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อได้เห็นแสงของวันใหม่อีกครั้ง อย่าปิดหัวใจเพราะความกลัว อย่ากลัวที่จะเริ่มรักใหม่ เพราะฉันเองก็ขอให้เธอเจอใครสักคน ที่ทำให้เธอยิ้มได้เหมือนครั้งที่เราเคยยิ้มให้กัน เขาวางจดหมายลงน้ำตาไหลเงียบๆไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะหัวใจรู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆเริ่มแยกออกเผยให้เห็นแสงแดดยามเช้า เขายิ้มบางๆแล้วพูดออกมาเบาๆขอบคุณน้ำ เสียงคลื่นดังรับราวกับตอบกลับ และในเช้าวันนั้น เขารู้ว่าเธอจากไปพร้อมความสงบ และทิ้งไว้เพียงแสงแห่งการให้อภัย ที่ยังคงส่องนำทางเขาไปตลอดชีวิตหลายปีผ่านไป บ้านไม้สีขาวหลังเดิมกลายเป็นบ้านพักริมทะเลที่อบอุ่นและเงียบสงบ รอบบ้านเต็มไปด้วยต้นลีลาวดีที่เขาปลูกไว้ในวันที่หัวใจเริ่มหายปวด ทุกเช้าเขายังตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่าง ปล่อยให้ลมทะเลพัดเข้ามาแตะผิวหน้า กลิ่นเกลือจางๆผสมกลิ่นไม้เก่าทำให้เขารู้สึกถึงชีวิตทุกครั้ง บนโต๊ะไม้เล็กๆใต้กรอบรูปของเธอ ยังมีสมุดบันทึกเล่มเดิมวางอยู่ หน้าสุดท้ายเขาเขียนไว้ว่า วันนี้ฉันให้อภัยตัวเองแล้ว ไม่ใช่เพราะฉันลืมเธอ แต่เพราะฉันเรียนรู้ว่าความรักแท้ไม่ได้จบลงเมื่อคนเราจากกัน มันจะอยู่ในทุกลมหายใจของเราตราบใดที่เรายังจำได้ด้วยรอยยิ้ม ในช่วงบ่ายเขาเดินไปนั่งที่ระเบียง มองเด็กชายตัวเล็กที่วิ่งเล่นอยู่บนชายหาด เด็กคนนั้นหันมายิ้มให้เขาแล้วตะโกนเสียงใส ปู่มาดูทรายปราสาทของหนูสิ เขาหัวเราะเบาๆลุกขึ้นเดินช้าๆไปหาหลานชาย คลื่นซัดเข้ามาแตะเท้าเบาๆเหมือนทักทาย เมื่อเงยหน้ามองฟ้า แสงอาทิตย์ยามเย็นทาบลงบนผิวน้ำเป็นสีทองอุ่น เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก และในใจเงียบๆเขาพูดอีกครั้ง น้ำเธอคงดีใจที่เห็นฉันยิ้มได้อีกครั้ง เสียงคลื่นกลืนคำพูดของเขาไปอย่างอ่อนโยน ราวกับทะเลกำลังโอบกอดหัวใจที่เคยแตกสลายให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ในค่ำคืนนั้น เมื่อแสงดาวเริ่มส่องลงมาบนผืนน้ำ เขาจุดเทียนเล่มเล็กไว้ข้างกรอบรูป แสงนั้นสั่นไหวเบาๆเหมือนรอยยิ้มของเธอในความทรงจำ และนั่นคือจุดจบของเรื่องราวความเจ็บปวด ที่กลายเป็นความสงบ และของความรัก ที่ไม่เคยหายไป เพียงแค่เปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นการให้อภัยที่งดงามที่สุดในชีวิตของเขา